การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ท่ามกลางการแพร่ระบาดร้ายแรงของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สถาบันการศึกษา โรงเรียนต้องมีการปรับตัวในการจัดการเรียนการสอน จากการเรียนการสอนในโรงเรียนตามปกติ ออนไซต์ มีวิธีการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้ง On Air On Demand ออนไลน์ On Hand รวมถึงแบบผสมผสาน Blended เพื่อจัดการศึกษาให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ตามสถานการณ์ ความเหมาะสม ความพร้อมของครูและนักเรียน และบริบทที่เปลี่ยนแปลง เกิดแนวปฏิบัติวิถีใหม่ New Normal สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับโรงเรียน สถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา นำโดย นายปริญญาจุธาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ได้มีการประชุมชี้แจง สร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหารโรงเรียนและคณะครู จัดทำคู่มือแนวปฏิบัติให้กับโรงเรียน ให้ความช่วยเหลือ แนะนำ ออกนิเทศกำกับติดตาม ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนทุกโรงเรียน และจัดทำระบบประสานงาน และรวบรวมสารสนเทศให้เป็นระบบแบบ One Stop Service เพื่อรองรับการประสานงาน และให้บริการข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะได้ดูแลช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนให้ทันเวลาเปิดเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคลากรเป็นสำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ได้แต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วย ฝ่ายบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ประธานกลุ่มโรงเรียนทั้งห้ากลุ่มประกอบด้วย กลุ่มโรงเรียนราชสีมา กลุ่มโรงเรียนสุรนารี กลุ่มโรงเรียนบุญวัฒนา กลุ่มโรงเรียนสุรธรรม กลุ่มโรงเรียนอุบลรัฐ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และศึกษานิเทศประจำโรงเรียน ออกตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนในสังกัดทุกแห่งทั้ง ห้าสิบ แห่ง โดยบูรณาการการทำงานร่วมกันในการตรวจเยี่ยมนักเรียนที่รับการฉีดวัคซีน และการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้แบ่งสายการนิเทศเป็น ห้า สาย สายละ สิบ โรงเรียน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดำเนินการตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องหลักเกณฑ์การเปิดเรียน หรือสถาบันการศึกษา ตามข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบสอง ตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School สำหรับสถานศึกษาประเภทไปกลับที่มีความพร้อมและผ่านเกณฑ์การประเมินอย่างเข้มงวด หลังการนิเทศติดตามตรวจเยี่ยมโรงเรียนครบทุกโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการตรวจเยี่ยมเป็นรายโรงเรียน และสรุปเป็นภาพรวมของเขตพื้นที่ ถึงความพร้อมของโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง การเปิดเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโรงเรียนที่มีความพร้อมในการเปิดเรียนแบบออนไซต์จำนวน สามสิบหก โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสอง ส่วนโรงเรียนที่เหลือไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากความพร้อมในการได้รับวัคซีนของครูและนักเรียน ระดับความเสี่ยงของพื้นที่ และความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ของโรงเรียน ที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนให้มีความเหมาะสมตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด คือ ยี่สิบห้า คนต่อห้อง ทั้งนี้โรงเรียนได้วางระบบเพื่อรองรับการสอนทบทวนให้กับนักเรียน กรณีที่ไม่สามารถมาเรียนตามที่โรงเรียนกำหนดไว้ สอง แผนเผชิญเหตุ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา มีแผนสำรองร้อยละ หนึ่งร้อย สาม โรงเรียนมีแนวปฏิบัติสำหรับครู นักเรียน บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร้อยละ หนึ่งร้อย สี่ ด้านบริบทของโรงเรียนพบว่า เมื่อพิจารณาด้านบริบทโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนมีระดับความเสี่ยงอยู่ในระดับสีเขียว คือเสี่ยงน้อย คิดเป็นร้อยละ แปดสิ หก ห้า โรงเรียนมีการสนับสนุนและส่งเสริมให้ครู บุคลากร และนักเรียนได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ซึ่งพบว่าครูได้รับวัคซีนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์สี่ และนักเรียน แปดสิบสามจุดหนึ่งสาม ของจำนวนทั้งหมด หก โรงเรียนมีผลการประเมินไทย Stop COVID Plus เป็นสีเขียวร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา มุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาการศึกษาร่วมกัน ให้สมกับจุดเน้นที่ว่า โซ่ข้อกลาง สร้างคนดี มีปัญญา จิตอาสาพัฒนาสังคม